ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพแพ็คของ Epic นะครับผมมี Epic บาซ่า Epic ยูเวนตุสนะฮะของยูเว่ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับรีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพนะฮะมา เอ็ดการ์ดาวิดว่ะ95ว่ะอุ้ยดูดีว่ะ99ว่ะ นะแนวทางการอัพก็คือส่งบอล8ครองบอล4 dex 4 lower 8 aerial 4 แล้วก็ defense 16 เลยนะครับผมโอ้โห นะ ball control 76เลี้ยงบอล74และบอลกับตัว72ส่งสั้น83เปิดบอล80จบสกอร์70นะฮะ เกมรับ90 Engagement 98 Tackling 94 Aggression 90 นะครับผม ความดุดันไม่ของจริงว่ะ นะดุเกิน99เลยนะ Aggression 99นะ ใช่โคตรดุนะ speed 83 speed ต้น84พลังการยิง90นะกระโดด77พลัง แข็งแกร่งสิแข็งแกร่ง75 balance 83แล้วก็ stamina 86นะก็เป็นตัวกลางรับที่โอ้โหแน่น ดุดันไม่ต้องพูดถึง99นะครับผมโอ้โห มี skill มี skill ยิงด้วยนะ แต่ยิงมันก็ยิงมัน70นะก็ถือว่าไม่ได้น้อยนะในตำแหน่งกลางรับนะครับผมก็ดาวิดนะมา คนต่อไปนะอเล็กซานโดรเดลเปียโรนะครับผมคนนี้97นะเป็นหน้าต่ำ97นะในทางการรับก็คือ จับสกอร์8ส่งบอล4ครองบอล12 dex 9 lower 8แล้วก็เศษ1ถ้าเป็นเศษ1ค่อยว่ากันนะครับผม ทำเกมรุกเนี่ย83 ball control 89เลี้ยงบอล93แล้วกับตัว87ส่งสั้น75เปิดบอล73จับสกอร์86ลูกตั้งเตะ85ความโค้ง70นะฮะ speed 86 speed ต้น90พลังงานยิง82 balance 96แล้วก็ stamina 83นะก็เน้นครองบอลความเร็ว นะฟรีคิกสวย ครบเครื่องนะเอาจริงครบเครื่องนะถ้าจะขาดก็แค่ลูกโหม่งนะครับผมถ้าจะขาดก็แค่ลูกโหม่งอย่างอื่นครบเครื่องเลยนะ เดลเปียโร speed ได้ balance ดีครองบอลดีนะครับผมเศษหนึ่งเหรอ ถ้าเป็นเศษหนึ่ง เอาครองบอลเพิ่มอีกอันหนึ่งเนี่ยเจ๋วเลยนะถ้าได้นะส่งบอลเพิ่ม ครองบอลเพิ่มได้เนี่ยเจ๋ว ตรงนี้ไม่เพิ่มแล้ว ตรงนี้ ไม่ได้แล้ว ถ้าจะเพิ่มเหรอ มีเศษหนึ่งอ่ะ มีเศษหนึ่งอ่ะเพิ่มครองบอลว่ายาก ได้ไหม ได้ก็โอเคนะ ball control 90 เลี้ยงบอล94 ก็โอเคนะ ลดตรงนี้อย่างละหนึ่ง นะ ลดจบสกอร์กับลดจ่ายบอลแต่ overall ก็ 97 เหมือนเดิมนะเอาจริง ก็ 97 นะ 97 เหมือนเดิมก็อยู่ที่คนจะเลือกใช้ว่า จะเอาสูตรนี้หรือว่าจะเน้นสูตรเศษหนึ่ง เศษหนึ่งก็ชัวร์ๆนะครับผมโอเคอเล็กซานโดรเดลเปียโร เน็ตเวทนะครับผมคนนี้หนักได้ยิ่งหาย 97 นะ 97 ปีกซ้ายในทางการอัพก็คือจับสกอร์ 4 ส่งบอล8ครองบอล8 dex 8 โลเวอร์ 10 ไม่มีเศษนะ ไม่มีเศษ นะเกมรุก 80 ball control 85 เลี้ยงบอล 85 และประกบตัว 83 ส่งสั้น 86 เปิดบอล 83 จบสกอร์ 80 ลูกตั้งเตะ 78 นะความโค้ง 80 speed 84 speed ต้น 85 พลังการยิง 90 balance 89 แล้วก็ stamina 95 stamina เยอะยิงแรง คนนี้ก็ครบเครื่องเหมือนกันนะครบเครื่องแต่เป็นตำแหน่งปีกนะ นะฮะโอเค เดียวไม่ใช่เดียวเดียวเน็ตเวทนะครับผมของยูเว่ก็ผ่านไปนะของบาซ่ากันดีกว่าบาซ่าเดือดๆเลยนะบาซ่าเดือดๆเลยฮะโอ้โห อย่างเจียมนะครับผม เริ่มจาก epic ใหม่นะครับผมนะเบลเลตินะครับผม เป็นแบ็คขวานะสำหรับเบลเลติ ถ้าเวลตันเนี่ยได้ 94 นะ ถือว่าไม่เยอะแต่ speed กับ stamina เนี่ยจัดเลยนะในทางการนับก็คือส่งบอล4ครองบอล4 dex 8 โลเวอร์ 13 นะ aerial 4 แล้วก็ defense 8โหเน้นเลยเน้น stamina เน้นความเร็วนะเกมรุก 74 ball control 86 เลี้ยงบอล 77 นะฮะส่งสั้น 76 เปิดบอล 80 ลูกโหม่ง 72 ความโค้ง 74 นะฮะ เกมรับ 76 engagement 82 tackling 81 aggression 75 speed 91 speed ต้น 90พลังการยิง 88 กระโดด 71 แข็งแกร่ง 73 balance 74 แล้วก็ stamina 93 เป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาสิ เป็นแบ็กขวานะฮะก่อนนั้นความเร็วกับนั้น stamina นะ พลังแฝงมาแล้วนะครับผมมามีอยู่แล้ว พลังแฝงโหดแน่นอน นะโอเคเวลตินะฮะ คนต่อไปนะครับผมอินเนสตาอินเนสตาเนี่ย 98 นะแนวทางการอัพก็คือส่งบอล 12 ป๊าบ ครองบอล 8 dex 4 โลเวอร์ 8 แล้วก็เกมรับ 7 นะ defense 7 โอ้โห นะเกมรุก 7 6 ball control 96 เลี้ยงบอล 91 และบอลกับตัว 96 นะส่งสั้น 99 เลยนะเปิดบอล 96 นะฮะจับสกอร์ 70 ลูกตั้งเตะ 75 ความโค้ง 80 นะฮะเกมรับ 74 engagement 73 speed 71 speed ต้น 77 พลังงานยิง 83 นะฮะ balance 87 แล้วก็ stamina 82นะสำหรับอินเนสตานะฮะโอ้โห อย่างเจียม สุดท้ายนะครับผม big team โรนัลดินโญ่นะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ 99 นะ แนวทางการอัพก็คือจบสกอร์ 4 ส่งบอล 4ครองบอล 12 เด็ก8 โลเวอร์ 8 แค่นี้พอนะครับผมหัวแล้ว stat นะเกมรุก 80 ball control 97 เลี้ยงบอล 99 สุด นะครับผม แล้วมากับตัว 97 2 สั้น 79 เปิดบอล 82 จบสกอร์ 79 ลูกตั้งเตะ 86 ความโค้ง 84 นะฮะ speed 82 speed ต้น 93 บ้าไปแล้ว นะพลังงานยิง 80 แข็งแกร่ง 70 balance 88 แล้วก็ stamina 82 สำหรับโรนัลดินโญ่ โอ้โห จะสุดไปไหนเนี่ยโอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับรีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพนะ2แพ็ค epic ก็คือของบาซ่ากับของยูเว่นะครับผมประมาณนี้ละกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.